เอาเลยครับ ตอนนี้มาอยู่ในเกม Resident Evil 2
Activating that will take both your time and
เอ้ย Resident อะไรวะ มาตัวนี้น่าจะพวกเรา สมหน้าหมาโง่ อี โอ้โห มาเร็วมาเร็วเพื่อน มาอุ้ยไฟดับ โอ้กอด
If it's here, I'll find it.
อ๋อนอเก็บสมุนไพร อันนี้อะไร แอมโม ได้ยินเสียงคน โอชิต โอ้เพื่อน เพื่อน ออกมา
Use brute force. Then I shall.
โอ้ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย อุ้ยลิเกอร์ โอ้โหแย่แล้วยิงยิงยิง ขอวางอะไรหน่อย สักหน่อยตรงนี้ เดี๋ยวข้างหลัง ข้างหลังผม นี่แน่
Sufficient for this task, I believe.
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เค
Gonna bust that thing down.
โอ้โห นี่แน่เออ
Even should you proceed,
โอ้โอ้โอ้ โอ้
I will stop you yet.
โอ้ยจะ เก็บไฟมา เก็บไม้หมด
Don't fuck with me!
Yes, I have everything I need to succeed here.
เอ้ยไม่ตายสักที วะ เฮ้ยเพื่อนเราได้กุญแจแล้วไป
There's gotta be something useful here.
มา เร็วเร็ว อะไรอ่ะ
Oh, I feel awful.
เฮ้ยเหมือนผมติดเชื้อ หยุด
The gate is open,
ใช้แม่งหมด อ่ะ
but I will not allow you to go any further.
เฮ้ยติดเชื้อทำไงดีทำไงดีติดเชื้อโอ้ปวดท้องอะปวดขี้แล้วเนี่ย อานา ฮ่าฮ่า very good โอ้ได้เวลามา3
You may be slightly rude to freedom, but I will not.
นาทีเลยครับ ผมมีมาทิลด้าแล้วโอ้โหปืนลีออนสมัยก่อน โอ้โหผมแม่นแม่นจัดจัด ได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์จากข้างหลัง โอ้โอ้ขวาก็มีเฮ้ยนั่นกุญแจขึ้นเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาผมยิงหัวเพื่อนตัวเองมานานแล้ว โอ้ย
Very well.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเจ็บเจ็บ
Take its key if you must.
กูเจ็บ
I still have time to struggle.
โอ้โห Licker ฮิวก่อน โอเค ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้โหปากดำมาเลยผีชาวล็อก
You will never escape.
เอ อ เฮ้ย เอามาเกิดใหม่
Do not imagine you can make it out in time.
เดี๋ยว เออ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เคมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เพื่อนเพื่อนเร็ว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 ตอนนี้ต้องทำอะไร ต้องทำอะไรต้องทำอะไร
This will be over soon.
โอ้ย เออ
Did you think it would be so easy?
เดี๋ยวมันต้องทำไงวะเนี่ย มานี่เหรอ โอ้เพื่อนเราล้มเพื่อนเราล้ม
Do not imagine you can make it out in time.
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเพื่อนเรา
You will all end like this.
เอ อ อ้า
Well, this took some time, but at least it is done.
มันเล่นยังไงวะ